นายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ มาร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามบันทึกแสดงเจตจำนง ความร่วมมือการผลักดันสินค้าและบริการไทยสากลผ่านซีรีส์ยูริ Girls' Love ระหว่างกระทรวงพาณิชย์และบริษัท Idol Factory จำกัด โดยมีนายกีรติ รัชโน ปลัดกระทรวงพาณิชย์ และนายศุภพงษ์ อุดมแก้วกาญจนา ผู้บริหาร Idol Factory ลงนามร่วมกัน และมีนายอัครนันท์ กัณณ์กิตตินันท์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นายคเชนทร์ สดโพธิ์ ผู้บริหาร Idol Factory ร่วมงานด้วย เพื่อหวังสร้างแรงกระเพื่อมให้กับสินค้าชุมชนของไทย ด้วยการนำสินค้าและผลิตภัณฑ์ฝีมือคนไทย เข้าไปอยู่ในฉากต่างๆของซีรีส์เรื่อง ปิ่นภักดิ์ The Royal Pin นำแสดงโดยสองสาวคู่จิ้นเคมีแรง เบกกี้ รีเบคก้า แพทริเซีย อาร์มสตรอง และฟรีน สโรชา จันกิมฮะ ที่โด่งดังมาจากซีรีส์ Girls Love เรื่องแรกของไทย อย่างทฤษฎีสีชมพู แก๊ป The Series จนตอนนี้มีแฟนคลับมากมายในหลายประเทศ โดยการลงนามครั้งนี้ทาง Idol Factory มุ่งหวังอยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถช่วยผลักดันให้สินค้าชุมชน รวมถึงวัฒนธรรมต่างๆของไทยเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้น
อยากกราบเรียนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่เคารพนะครับ โปรเจกต์นี้เริ่มต้นที่กระทรวงพาณิชย์รู้สึกว่าการค้าขายปัจจุบันเนี่ยโลกสมัยใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับมันใช้เทคโนโลยีใช้หลายๆอย่าง แล้วก็ใช้ผู้ที่มีชื่อเสียงมาช่วยรับประกันสินค้ามาดูสินค้ากระทรวงก็ทำหน้าที่เป็น backup ในการตรวจสอบสินค้าที่มีคุณภาพทั้งหมด แล้วสิ่งที่สำคัญคือเราต้องการผู้ที่เป็นที่นิยมเป็นขวัญใจประชาชนเนี่ยจะสามารถมาช่วยขยายสินค้าแล้วสิ่งที่สำคัญที่กระทรวงพาณิชย์ทำอยู่เวลานี้คือสินค้าชุมชนนะครับสินค้าของชาวบ้านคนตัวเล็กๆที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเขากำลังจะทำมาค้าขายแล้วก็อยากจะให้ชีวิตเขาดีขึ้นเพราะฉะนั้นเราจึงได้รวบรวมสินค้าและกระทรวงพาณิชย์ในหน่วยงานต่างๆที่มีอยู่เนี่ยเราทำหน้าที่ในการตรวจสอบคุณภาพสินค้ายกระดับแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกับเขาในการที่จะ ดัดแปลงแพคเกจจิ้งต่างๆใส่ story ลงไปเอาของจริงที่มีอยู่ที่เป็นของภูมิปัญญาและของมีค่าของพี่น้องของชนชาติไทยใส่ลงไปในนั้นแล้วก็เราก็ได้เชิญคนที่มีชื่อเสียงซึ่งขณะนี้เราได้เปิดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับที่เชิญคุณไมอาโปจากซีรีส์วันนะครับซีรีส์วายนะครับโทษทีซีรีส์วายนะครับที่มาเปิดตัวกับ Beyond Cloud นะครับที่ครั้งที่แล้วนะครับก็ปรากฏว่าได้รับเสียงตอบรับดีมากประชาชนเขารู้สึกว่าเราเริ่มต้นจากสิ่งที่หลายคนไม่คาดคิด วันนี้เราได้เชิญนะครับ ฟิลเบรก นะฟิลเบรกนะครับฟิลเบรกกี้เนี่ยนะครับเป็นซีรีส์ยูรินะครับเราก็คิดว่าเชิญมาทั้งสองคู่ที่เราเชิญมาเนี่ยเป็นสองคู่ที่มีชื่อเสียงระดับโลกระดับ นานาชาติทั้งสองชุดนะครับสิ่งที่เราเชิญมาครั้งนี้เราคิดว่าเราเชื่อว่ามนุษย์มีความสามารถที่จะตัดสินใจเลือกชีวิตและวิถีชีวิตของตนเองได้ สองคู่นี้ได้แสดงให้เราเห็นเป็นรูปธรรมจากการแสดงว่าเขาเชื่อมั่นในความเป็นมนุษย์และความรักที่มีต่อกัน เพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้สามารถสร้างขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นคู่ชายชายหญิงหญิงหรืออย่างไรก็ตามมันเป็นชีวิตของเขาที่เขาจะเลือกหาความสุขจากชีวิตเขาในสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นในเมื่อเขามีชื่อเสียงนะครับอย่างมายอาโปเนี่ยได้คุยกันเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะใช้สิ่งที่เขามีอยู่เนี่ยช่วยเหลือทำให้ประเทศชาติได้ประโยชน์นะครับคู่นี้ก็เช่นกันเขารู้สึกอยากทำสิ่งอะไรดีๆขึ้นกระทรวงพาณิชย์เป็นองค์กรที่มีความพร้อมที่สุด จริงๆเรามีคนที่เสนอตัวเข้ามาเราเยอะนะครับแต่เราเลือกสองคู่นี้เพราะว่าสองคู่นี้มีศักยภาพมีความคิดแล้วก็มีทุกอย่างเนี่ยหลายๆเรื่องเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการมองเห็นประโยชน์ของคนตัวเล็กๆกับประเทศผลประโยชน์ของประเทศชาติเนี่ยร่วมตรงกับเราเพราะนั้นเราจึงได้ตัดสินใจเลือกสองคู่นี้เข้ามาร่วมงานกัน จากนี้ไปเนี่ยเราจะเห็นว่าสองคู่นี้ต่างก็จะสร้างหนังขึ้นมาใหม่นะครับมายโปสร้างเรื่องชาย คู่ฟิลเบคสร้างเรื่องปิ่นภักดิ์นะครับสองเรื่องนี้มีเส้นทางที่จะไปเนี่ย แตกต่างคนละแบบนะครับ มายโปเนี่ยเขาจะเริ่มต้นจากกรุงเทพตะเวนไปที่อีสานขึ้นสู่ภาคเหนือไปดูสินค้าชุมชนต่างๆที่มีศักยภาพเพื่อจะเปิดเส้นทางให้กับสินค้าชุมชนเหล่านั้นได้เข้าไปร่วมในซีนของเขาในการทำงานโดยที่ประชาชนไม่ต้องเสียอะไรเลยเสียแต่ใช้สติปัญญาและแรงความคิดแรงกายและก็ฝีมือของเขาที่ทำอยู่ ผู้ปิ่นภักดิ์จะเดินทางจากกรุงเทพล่องลงไปที่หัวหินนะครับก็เช่นกันในภาคกลางก็มีของดีๆในภาคกลางเยอะสิ่งที่พวกเขาจะไปพบไปประสบและไปคัดเลือกมาก็คือ อาหารพืชผักผลไม้นะครับแล้วก็สิ่งดีๆที่เป็นภูมิปัญญาของพี่น้องประชาชนทั้งหมดเนี่ยจะถูกบันทึกลงมาอย่างเหมาะสมในฉากของหนังทั้งสองเรื่องและผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญที่จะเปิดประตูให้สินค้าชุมชนของไทยสามารถไปเป็นที่รู้จักและยอมรับ ของโลกได้โดยสองฝ่ายนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศช่วยเป็นกลไกในการที่จะสร้าง รายได้สร้างบริการสร้างสินค้าสร้างความยอมรับนับถือจากนานาชาติให้กับสินค้าของประเทศไทยได้คือผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่เราหาประโยชน์ เรื่องนี้เป็นเรื่องของความร่วมมือในการที่จะใช้ความร่วมมือนั้นสร้างประโยชน์ให้สูงสุด เพราะนั้นใครเองก็ตามที่คิดว่าวิถีทางนี้เป็นอีกวิถีทางหนึ่งในการจะช่วยคนตัวเล็กๆในชุมชนหมู่บ้านของเรา ให้สามารถขายของขายสินค้าออกไปสู่ต่างประเทศได้มาก อันนั้นเราก็ยินดีต้อนรับนะครับ ส่วนว่าจะร่วมกันในด้านแบบไหนบ้างก็คงเป็นเรื่องของสองฝ่ายต้องคุยกัน ไม่ใช่กระทรวงพาณิชย์ตั้งเป้าแล้วให้ทุกคนวิ่งเข้ามาหาเรา เป็นเรื่องคนสองคนอยากจะช่วย และก็สามารถที่จะพัฒนาจากพื้นฐานที่เป็นจริงที่ควรจะเป็นขึ้นไปให้ได้
จริงๆก็ต้องขอบคุณนะครับผมที่ทางกระทรวงพาณิชย์เองที่ให้โอกาสทาง Idol Factory นะครับผมมาเรียกว่าเป็น partner กัน แล้วก็เป็นอีกแรงหนึ่งในการที่สนับสนุนกันในการที่เราจะพาซีรีส์เนี่ยเรียกว่าพาไปเรียกว่าไปต่อสู้กันในเรื่องของตลาดทาง marketing ของโลกด้วยในการพาสินค้าของไทยเราไปในเรื่องของในเรื่องซีรีส์เองภาพยนตร์ครับผมหรือในเรื่องของวงการบันเทิงเองเนี่ยช่วยมากๆครับในการที่ขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจเองทำให้ได้เห็นภาพตรงนี้มากขึ้นได้เห็นสินค้ามากขึ้นกระตุ้นทางเศรษฐกิจมากขึ้น เราจะอาจจะได้เห็นแบบอย่างหลายๆ อย่างที่บอกว่าหลายๆสินค้าครับหลายๆชิ้นเอง เราอาจจะได้เห็นในภาคที่เป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่เนี่ย ทางอุตสาหกรรมเล็กเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าถึงกัน หรือว่าในเรื่องของไปถึงในจุดของชาวบ้านเองอะไรที่มีสินค้าของชุมชน สินค้าของเขตต่างๆเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าถึงในส่วนของการที่โปรโมทสินค้าให้ชาวโลกได้เห็น แต่เนี่ยครับผมมองว่าเป็นการดีมากที่ทางกระทรวงพาณิชย์เองหรือทางภาครัฐเองนะครับผมได้จับมือทางภาคเอกชนครับผมที่ก็มีศักยภาพกันในเรื่องของการผลักดันอยู่แล้วนะครับในทางด้านนี้เองทำให้สินค้าของชุมชนเนี่ยให้ชาวโลกได้เห็นมากขึ้น แล้วก็ช่วยผลักดันเศรษฐกิจเองของเราให้มากขึ้นอย่างที่บอกไปครับทาง Idol Factory เองผมให้สัมภาษณ์หลาย ๆ ครั้งผมจะบอกตลอดว่านโยบายของทางบริษัทเองอยู่แล้วที่เราอยากจะพัฒนาในเรื่องของ GDP เองเลยของในทั้งประเทศเองในเรื่องของการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเองด้วยการแรงขับเคลื่อนเล็ก ๆ เนี่ยจากอุตสาหกรรมบันเทิงครับผมแล้วก็วันนี้อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าอุตสาหกรรมบันเทิงครับผมเราได้รับเกียรติจากทางกระทรวงพาณิชย์เองที่ช่วยผลักดันเองทำให้อุตสาหกรรมบันเทิงเราเนี่ยได้ช่วยชุมชนได้ช่วยแบบว่าชาวบ้านมากขึ้น ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งครับในการที่ร่วมพัฒนาด้วยกันร่วมจับมือกับทางกระทรวงพาณิชย์ครับจริง ๆ ในส่วนของทางซีรีส์เองครับเรามองว่าในการที่จับมือตรงนี้ครับเราในบางส่วนบางภาคส่วนอย่างผมพูดตรงๆว่าในทางภาคส่วนเนี่ยในการถ่ายทำเองเนี่ยพอเรามีความแบบว่ามีความพีเรียดมากขึ้น หรือมีความเป็นในจุดของเขตที่มีความใช้แบบอาจจะเป็นชุมชนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมเรายังมีความเข้าถึงที่ได้ยาก ผมมองว่าในส่วนนี้ครับมันมีการที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้นหรือการ research เอง เพราะว่าในสินค้าบางประเภทเองอะครับผมหรือว่าในส่วนของการถ่ายทำบางประเภทเนี่ยต้องเกิดการ research ครับผมพอเรามาจับมือตรงนี้มันทำให้การ research เองการทำเองง่ายขึ้นทำให้เราได้เรียนรู้ตรงนี้ได้มากขึ้น หรือว่าความชัดเจนเองเพราะเราจะจับมือทางภาครัฐเองมันมีความชัดเจนมากขึ้นครับในการที่เราจะผลิตซีรีส์เองอย่างในเรื่องของปิ่นภักดิ์เองเรามีภาพชัดคือเรามีเรื่องผ้าเรื่องขนมไทยเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมจุดหนึ่งคือเราอาจจะยังไม่ลงลึกมากแต่พอได้รับการจับมือทางภาครัฐนะครับผมในส่วนเหล่านี้มันมีความชัดเจนมากขึ้นการพัฒนาของซอฟต์พาวเวอร์เองเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะผลักดันในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เองครับแล้วพอในส่วนตรงนี้เองพอซอฟต์พาวเวอร์แล้วเนี่ยเรามองว่าเอ้ยเราได้เข้าไปตรงนั้นมากขึ้นที่อย่างที่บอกผ้าเองอาหารเองรวมถึงวัฒนธรรมเองความเป็นอยู่เองรวมถึงสถานที่หรือว่าแม้แต่ในเรื่องของวัดเองวัฒนธรรมเองมากขึ้นครับ